เอ่อ never mind.
ในตู้นั้นมีเงินแค่ ห้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ไม่เยอะมาก ที่ตำ
ใหญ่เจ้าจึงทำแบบนี้กับข้าล่ะ
มีความคิดเห็นกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับเหมือนเดิมเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ที่เคยผ่านมือของเด็กหวานมาแล้ว เอาที่ดังๆหน่อยก็คือ Alan Wake แบบรีเมคนะครับจะไปมีอ้างถึงไซอิ๋วไว้ด้วยครับ บอกว่าในนิยายเนี่ยมันมีตัวละครผู้หญิงที่สำคัญอยู่เยอะ แต่อยู่ของติงหยิน ในนิยายบอกว่าตอนที่เขาไปดื่มเหล้าของเอ็กเซียนที่ช่วยเหลือหลินอีเป็นอมตะชั้นที่สามและสี่ก็เคยชนะหงอคงมาแล้ว ตรงนี้มันมีความเป็นเป็นเซียนไปแล้ว แต่ก็ยังลุ่มหลงกับตัณหาทางโลกอยู่เอา ที่ตัดเกม Destined One ได้มา New West นี้ได้พบกับเณรน้อยองค์หนึ่งว่าเราจะทำตามพระสูตรไปทำไม ในเมื่อใครๆก็สามารถเป็นพระพุทธเจ้าได้ ไม่รู้ว่าจริงมากแค่ไหนนะครับ องค์หญิง เธอเลยอยากจะทั้งแก้แค้นทำให้ตัวเองสมหวังในความรักนะครับ แต่งงานกับพี่ตือจะได้กินเขาในตอนหลัง พาตัวไปอีกชีวิตอยู่จนนี้ร้อยตาจะสังหาร Destined One เพื่อแก้แค้นให้กับองค์หญิงก็มาจากความโลภต้องการพลังของชิ้นส่วนที่เรามีนะครับ chapter นี้มันเป็นเรื่องหลักๆใกล้ๆครับ chapter ห้า Flaming Mountain มันเป็นของปีศาจกระทิงครับท้าย ผมอาจจะเรียกสลับระหว่างวัวกับกระทิงครับ แต่ขอให้คำนึงไว้ว่าเป็นตัวเดียวกันเขาครับ ในไซอิ๋วงอคงกับปีศาจกระทิงเนี่ยถือว่าเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันครับ เนื่องจากเป็นศิษย์เดียวกันต่างฝ่ายตาชีเทียนตาเซินตัวหงอคงก็ได้ชวนราชาปีศาจวัวเนี่ยมาดื่มฉลองด้วย ซึ่งใน chapter นี้เราพบว่าราชาปีศาจกระทิงเขามีลูกสาวเป็นปีศาจจิ้งจอกครับ ที่ได้บอกถึงสถานการณ์ที่ปีศาจกำลังเผชิญ จนเราอยู่แล้วก็เป็นที่เราตามมา ห้าร้อย ปีที่หงอกัน แต่สามารถชนะพี่น้องปีศาจหงอคงตัวเองนี้เราเมื่อทำสำเร็จการดูดซับชิ้นส่วนดังกล่าวเนี่ยมันก็ได้ทำให้เขากลายเป็นเจ้าปีศาจตนใหม่ อย่างไรก็ตามครับแม้จะมีพลังเหลือล้น ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่สามารถสู้กับ Destined One ได้อยู่ดี แต่ว่าก่อนที่เราจะมีโอกาสจบชีวิตเขา เจ้าหญิงพันเหล็กผู้เป็นแม่ก็ได้ออกมาห้ามปรามไว้ก่อน ร้องขอชีวิตลูกของเธอครับ ซึ่งเป็นการกระทำที่เด็กแดงไม่มีวันยอมรับ และก่อนที่ Destined One จะได้ตัดสินใจ เด็กแดงได้ใช้เรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายปลิดชีพตัวเองครับ ประมาณยอมตายดีกว่าต้องก้มหัวให้ และเราก็ได้ชิ้นส่วนที่ห้ามาครอบครอง ใน cutscene ช่วงท้ายนี้ มันคือความทรงจำของปีศาจวัวครับ ที่เขาได้มาครอบครองภูเขา Flaming Mountain และได้พบเจอกับคณะของพระถัง มันเลยทำให้หงอคงกับปีศาจวัวต้องสู้กัน ก่อนที่ต่อมาเมื่อการเดินทางจบลง เราได้ทราบด้วยว่าปีศาจวัวคือหนึ่งในกำลังที่อยู่ในทัพสวรรค์ที่ได้เข้าสู้กับหงอคง จากการต่อสู้ในครั้งนั้น